นสะสถานสบายดีเด้อทุกคนสะานเป็นเปลี่ยนอาชีพและขายเหล็กขายหวยอ <c oughs> ีหลาเหล็กออกพี้ยสี่ดูสี่ดูฮะออก็ได้สีส่สิสีส่หาสักขีบมังแน่เหล็กสีออกยังเด้มันนี้เป็นบอกเหล็กถึงโย่ซื้อเหล็กเพี้ยงมันนี้บอกซื้อเหล็กเพี้ยง <c oughs> อ๋อเหล็กเพี้ยง สะทาเป็นคล้ายหัวไอ้เหล่าทานทานหายไมสีดูสีดูเลยเพี่ยสีดูสีดูมานจะได้สีดูนู่นู่อู้วภาษาอังกฤษอีกเนาะเอาสีห้เบิ้งในกุ้าสีออกตัวใดเด้นี่นี่อย่งก็ทำไปซะแล้วเนี่ยสะทากเป็นคล้ยเลีย ดีเอฟซีเดอสถานอันเป็นคล้ายหวยเลยพี่น้องหวยรัฐบาลลาวซื้อหกตัวแล้วน,น่าแนวสิถือได้แปดลอยหลานนะซื้อแล้วซื้อซุ้มเมื่อบอ่เลื่อนนี่ได้ซื้อจอดเอาเฮงๆงมาแหลกไหมแหกแปดลอยล,าล้าโหลดเออบิดทางสิถือยังได้สถานสิซื้อซอยอยู่บ่ พี่เนาะคนคล้ายคล้ายแดดหอดเลยเดือนนะพี่เห็นเปลี่ยนอาสีด้วยพี่เนอะว่าแดดไปไทยอันสิมาคล้ายหวยลาวอันนี้คือหวยรัฐบาลเด้อพี่เนาะถือเท่าไรก็เถอะถือพันหนึ่งพันกีบพันกีบเด้สี่ร้อยล้านพี่เนาะโตถือหกตัวได้เนาะถ้าถาถาสองพันกับแปดรลอยล้านถาสองพันกับแปดร้อยล้าน องตัวอสองตัวเสียออกเพียงสะท้านมาเพียงแันนี้เดกขีเน้น <c oughs> เด้ขี่เคฟมีนะพี่น้องศูนย์ศูนย์สองศูนย์หกศูนว่าเสียออกหกพี่น้องอันมันมีอันห้วยลาแล้วเขาจะเอื่นแบบมีอันน้ำซัดัตเล็กเป็นน้ำซัดเด็กแบบนี้ขี่เคฟัวขี่เคฟเด้อ สากีเคฟนี่ขี่เคฟนพี่น้องสมมุติเลยขี่เคฟบ้านสุกิ้เอิ้นแบบนี้มีเลขเนาะ002060นี่อันนี้เลขป้าน้อยป้าใหญ่าเลขได้ก็ซื้อเด้อพี่น้องวานงามดูายิงามพี่น้องอัน FC ่หาไปใส่บ่ได้ไปถ่ายบ่เพิ่นบ่ได้ไปเด้อสก้บ่ได้ไป าเปลี่ยนอาชีพแล้วก็คือแบบขายหวยขายหวยลาเลยพี่น้องหวยรัฐบาลหวยรัฐบาลลาวคันหนึ่งเห็นขายหนึง่งคันหนึ่งเห็นขายหนึง่งเ <c oughs> ออแบบนี้ซื้วยใบ <c oughs> เพื่อในจดเอาเองพี่น้องจดเอาเองซื้อฮกโต้แล้วเนาะฮกโต้มันมีเลขท่านอันเล็กโคตรนั้นมีอันสองโตห้าหกโตเนาะตัวหนึ่งกับมี่ถามมันเลขกสี่โตถือพันกีไปได้หาล้านกีพี่น้องประมาณ ประมาณเจ็ดเจ็ดพันลายเป็นเงินบาทเงินกีบถ้าเลขสองตัวได้ยั่พันถือถือรอยบาทได้แปดพันะเลขสอตัวพี่น้องถ้าว่าเลขหกตัวถือพันกีบหรือว่าสองพันกีบนะได้แปดร้อยล้านสองพักีบพันกีบได้สี่ร้อยล้านลายดูควรดูอันสองพันถึอจากบาทไทยสองพันสองพันกีบนะสองพันกีบอืสมมติถือเลขอันเออหกตัวนะได้แปดร้อยล้านพี่น้อง มูสองพันเนาะอะไรด้วยทำเงอันองันกีถือจักบาทไทย2อง0ันกับแันอเาไรจักบาทเป็นเชนบ่ายบอกว่าบอกอันองันิถือจักบาทเป็นเงินบาทหนึ่งบาทบอหรือสองบาทคูณด้ประมาณหนึ่บาทเอาสองเอาสองพันมาคูณหกลายไปแล้วนะประมาณเอาก็ได้ั่นเออไหมบาท ทังเคืออะไะแมนแมนบอกว่นมดืแมนมัสองพันมันถืออั้า่หาพันถือจ็กบาทบางสิคูณคูณด้วยเอาเอาสองพันขีบนั่นว่าคูณหาเลัตอันนั้น 6, กพกก็ได้คูณูเป็นมันจะถือย่บ่เลย 6, กหาก็ได้ เท่าอันเท่าอันหนึ่งบาทหนึ่งบาทพี่น้องอัน1 1> ประมาณเกือบาทนี่แหละสองสามบาทนี่แหละไอโบเป็นเด้อเกา, <c oughs> ากลิ่นอะไรโบเป็นเด้อพี่น้องพออยากอันรวยทางลัดกันมาซื้อเด้อพี่น้องอยู่ประเทศลาควคนถือลายได้บางหันกับสิบหกตือเนาะสิบหกตืตอส้สาวสาวกุลาบบาทต้องถือเลขหกตัวได้พี่น้องส่วนว่าทางนี่นะ ส่วนมาทางนี่อันถืกอกันสองตยังยากเลยสถานะเป็นจุดเอาเองถืงงอพันกีบมาหันเลขเข้มเป็นออกสองศูนย์เนาะ <c oughs> คล้ายดีจีบอ่ะ <c oughs> อันเล็กโกดกับคนซื้อร้ายนะพี่น้องเนาะเพราะวะ่าเขาจอยากถือได้หกตมันมีอันสามตัวสองตัวห้าหกตัว <c oughs> ซ่ากีมันซื้ออุตหกตัวแล้วอยากถือคลาย <c oughs> อยากรวยไว,ไวด้ดีถ้าถือถ้าซือ้อพันกีบถ้าก็ได้สี่ลอยล้านแล้วพี่น้องเอ้ย ปดลอยล้านกับประมาณล้านปลายบาทเนาะพระว่ารีเงินมันสูงแหงแต่เกากับแบบแปดลอยล้านกับสองล้านบาทแหละอันนี้ล้านปลายบาทแต่กะมีคนถือได้พี่นอ้องบาทเท่ากับมีคนถือคือกันบาททาไงแพนซาเหลีเพิ่ถืออยู่วังหันนะจะปีแล้ววะเพิ่ถือสี่ลอยล้านเนะาะแผ่นกีบดวงอีลีได้พี่นอ้อ<ส>งมากับดวงอีลี่ได้ถือเหรกดังเลยบาทเท่านะพวเ,เหล็กพกตัว กาพ้นเพิ่นกับค้ายเลขกกตัวกันพี่น้องซื้อเปล่นเปลี่ยนอาชีพเลยมาค้ายเลขแล้วสถานก็ได้มาสื่อซอยเด้อพี่น้องอุดหนุนเป็นไดเด้อพี่น้องเด้ออันสื่อเลขอันเลขเพี่ฮะเฮ้ยสื่อเล็กยังไงสถานบอกดูมานนี่สถานพันอยู่บ่ ฟันเป็นคนรลายฝันเพิ่นพันแม่นได้พี่น้องสะท้านอ่ะเพิ่นเคยถือเลขกซ้ตัวสี่ตัวหุ่นแต่ว่าหกตัวอาจสิยัง่งมัอนี่อะไรนาะท่านผู้สาวผู้สาวนี่เราพี่น้องมารีวิวหายเบิง้งมาไปไซ้ายไปไซ้ายบไไ่เดี๋ยวไปซ้ายเดิมคล้ายเลขเปลี่ยนอาชีพแล้วอาชีพคล้ายเลขกคล้ายเลขกดเลขกหกตัวเลข หาหกโตนะพี่น้องสี่หาหกโตสองโตตหาสักคิมได้ถือนะสักคิมอยากถึอได้พี่น้องอันประมาณสี่รอยล้านหรือแปดร้อยล้านก็พอเนาะบ้านเท่ากับมนหมื่นแล้วพี่น้องตอนนี้ทำเลยดีว่าจุดมาเป็นกระดาษเลยทางนี้ถือยู่บจั๊กดีพี่น้องวิธีกดกัน6หกโตเ็กสี่โต จะจ,ดจดุดเด็ดเพชรก่อนปลาเหล็กเด็ดเลยพี่น้องตัวททเท่าไรใช่ปันชาเถือกจะได้สิบลนซือได้สิบหลานกีบกะเมือนปลายพี่นอ้องหูสองมันกีบถ้าว่าอยากเสียงโศกเสียงดวงพี่น้องนี่มาสื่อซอยเพนนเีเด้อเพชรเป็นไหมค้ามือใหม้สะทาน <laughs> จะสีไปขายทิ้งอีกเนาะวันนี้เนาะขายทุกอย่างขายทุกอย่างพี่น้องที่ได้เงินแล้วก็ขายอยู่หน้าเฮือนเพิ่นนี่เนาะอันนี้เฮือนสถานได้พี่น้องเอาสีขายเลยผู้ขายรวยผู้ซื้อจนผู้ขายซื้อทองผู้ซื้อขายรถขายบ้าน แลี่วเตาดวงมันไปเตาพี่น้องเดี๋ยวแลี่วเตาดวงไา่ลาเนาะทางนั้นเขาจะขายห้องอยู่ห้องกินเนาะ mm hmm. เป็นกับพ่อได้กค้าอยู่พี่น้องเปอร์เซ็นต์กับได้อยู่ได็ค้ายลายกับได้เปอร์เซ็นต์ลายเอฟซีจ hmm. ะสื่อซอยพน mm ังานบางคนเขาจะกลิ่นนะเวฟ mm hmm. เป็นค้าสองตัวห้าหกตัวได้ทุกคน ค่ะแม่นั่นมีคนนั่นถือหกตัวนี่แตกเลยแล้วสิคะท่านนี่ <c oughs> คนสีมาราังซื้อน้ำลายลายอ่ะสิเป็นสกีมกับไดโนเมล็อแรงตอนแรงเทไปซื้อลายหนึ่ง <c oughs> มึงเคซื้อเลยสิเออเขาจะแบบอันนี้คือแบบดวงได้แถมได้พี่น้องดวงเขาต้องดีดีมีวาสนาดีคือแบบเขาจะถือถือเลขแหละถือรัดอันรัดตะลี่อยู่ไทยเนาะพวกหลานบาทสิบสองหลานบาท ดวงอีลีได้แต่สะออ่อนเข้าใจพี่น้องได้แต่สะออ่อนดอกได้แหละล,ะละ้วซื้อหูสองพันล้วกานี้พี่น้องถาถือเลยนี่กเอาใบาบินไปยืนเอาเนาะถาบาม่มีบ่มีใบบินก็คือบ่ได้มีมีอาร์โค้ดมันเฮงเหงแหละสะพนกับคลายจะทางบนแวร์อยู่ตะกี้น่ะไปนั่งวันนี้สะทานกับคายสะหมูกับคาย สะโพกกับคายสะขีมกับจักสิคายเพี่พี่น้องว่งจาจักแนวคายแล้วค <laughs> ายทุกอย่างนั่อ <laughs> นงอยู่หน่ะบานมันกับอันเพราะว่าเพื่อนท้าอยู่แค้มทามันกับได้คายพี่น้องหมู่บ้านสะขีมจะเป็นหมู่บ้านไงเนาะไอ้ผู้สาวผู้สาวขาเหรอ ซื er Entonces, ้อเลยเพิ่มานี่4โตคือว่า6โตแล้วเนาะกนซื้อ4โต75 56 7516แม่นบ่บ่นเออ7516 756 9 6ดนีค่ะน้เด็ก หนึ่งออกจะเถื่อทานสามเถื่อนาะมือเลขล่าวนาะพี่น้องมัดปุนมัดทุกขาหันขาพี่น้องสิบ๊วยถูกไปซ้ายพวกเขาจะมาซื้อเลขนะพี่น้องอันแรกอ่ะทิศหนึ่งนะออกอยู่สามเถื่อบัตรบัตรทวย์ไทยนะท่านออกอันเดือนละสองเถื่อพี่น้อง เลขห้วยเวียดห้วยเวียดหนาวเลยพี่น้องออกคู่มือคูม่มือเลยม,มีแต่ห้วยไทยแค่ไหนออกอันเดือนละสองขังเนาะอันนี้ห้วยห้วยลาก,ก็ยังว่าออกดูอยู่พี่น้องเอ้ยหาเงินพวกข้าจะมักซื้อหาเงินนั่งกับ่ระธานติดนี่เลขทนายนนไฟถือก็ดีใจเน่พี่น้องเอ้ยถือไฟแล้วก็ซื้อร้ายซื้อเวทก็เก่าหวยสองราศีอย่างพี่ไม่ร้ายหวยพี่น้องเอ้ย ไวยไทยนอะบ้านสุขีมักซื้อมักซื้อเขาจะมักหลินเหล็กเหล็กไทยเขาจะแกงเขาเนี่ยงามมากยามค่ะงามหนาพี่น้องรถเขาจะเที่ยวร้ายแก่เขามาเป็นเรางามสกีมในสิบสามสอบเขาถ่ายอะไรอัตนาแห่งเลยปีในรูปคักรูปในพี่น้องเอ้ยเด้อพี่น้องเด้อเพ่ปสนใจทักหาสถานไหนเด้อเป็นใครสองตัวสามตัวสี่ตัวหกตัวเด้อ หลังจากที่ว่าค้ายเคื่ออะไรกับมาเปลี่ยนค้ายเหล็กคล้ายพี่อีทามันนี้ไปเห็นงานอยู่ไทยได้เฮ้ยไฟตองกันเออไฟสนใจครับสักคิวสถานีได้พี่นอ้องหาเห็นงานอยู่ไทยเออไปเห็นงานอยู่พัทยา <laughs> ไปเป็นเด็กเสิร์ฟจค้คขายอาหารอืมไปเป็นอัน <laughs> <laughs> เด็กหลังถั่วหรือว่าเด็กเสิร์ฟทีละนหารนะพี่นอ้อ <laughs> งเงินเดือนเท่าไรพี่นอ้องเริ่มต้นเงินบอก <laughs> ข่กลัวอยู่ลางเฮาอยูย่พี่น้องอยู่ล่างเฮาก,ก็ดีอีกแบบนึงเงินเดือนก็บ,บ่สูงปานใดต้องแต่แตวาา่าได้อยู่กับพ,พ่อกับแม่กับอัวไปไทยก็ห่างพ่อแม่เนาะเงินเดือนอยู่ไทยก็สูงเพราะว่าบ้านขขีมนี่อันเขาจะไปเฮ็ดแต่อยู่ไทยพี่น้องเอ้ยอยู่ล่างมันก็บ่พอกุมกินเนาะส่วนหลายสิไปเฮ็ดงานอยู่ไทยืออะไรพี่น้องเอ้ย